ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกอเซโลนะครับ ซึ่งเราก็มาจากเชียงใหม่แล้วก็ลงมาทางถนนน่าจะ105 105แล้วก็ เราจะเข้าไปทางถนน 4077 จะเป็นเส้นทางที่จะ ไปถึงจุดที่เขาให้เลือก ทาง 18 หรือทาง 22 ใช่จะเข้าทางแม่สามแลบ ไม่ใช่ ตรงศพเหมยแต่เป็นแม่สามแลบบ้านห้วยสิงห์ ระหว่างทางที่เราเดินทางเข้ามานะครับก็ เรามาถึงประมาณสัก 2 โมง 4เอ้ยไม่ใช่ 2:50 นาทีตอนเลี้ยวเข้ามาคร่าวๆ อันนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าจากต้นทางแล้วอ่ะ เราจะใช้เวลาทั้งหมดอ่ะ กี่ชั่วโมงที่จะไปถึง วันนี้วันที่ 30 ครับ ธันวาคม 2567ทางตอนนี้ทางเข้าก็ยังเป็น ทางปกติ ถนนลาดยางนะก็วิ่งดีมีรอยนิดหน่อย โอ้ตรงนี้บรรยากาศเริ่มอึมครึมแปลกๆละ ตอนนี้ถึงอะไรเอ่ยถึงวัดสุวรรณโคครัม สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่ง ยังไม่ค่อยมีอะไรครับตรงนี้ มีสถานีตำรวจอยู่ตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ๊ะหรือว่ายังวะ มันต้องมีน้ำขั้นกลาง
ขี่ไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าทาง ก็อย่างที่เห็นครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเป็นทาง ไม่เรียบแล้ว ผสมดินบ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้อันตรายมากไป
อ๋อหมู่บ้านแม่สามแลบนะครับตรงไปเราเจอตรงที่เราปักหมุดไว้ ละ อบต.นะครับ แม่สามแลบ โอเค เจอหนังชีวิตแล้ว ลูกพี่ให้ผมไปก่อน เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเจอของจริงแล้ว เอาแล้ว ได้เวลาชุบแป้งทอด โอ้ย อย่ากลัว อย่าเพิ่งกลัว ใช่ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงจุดนั้นเลย ไม่ได้แล้วกูปิดไอ้นี้ไม่ได้แล้ว
ผมพยายาม ปิดชิว เพื่อขี่ไปเพื่อให้ฝุ่นมันไม่เข้าตา แต่ว่าปัญหาคือ มันมองทางไม่เห็น ก็เลยเปิดชิวเนาะออกมา มันก็เลยมองทางได้ดีกว่า ลองเอาแว่นตา กันแดดปิด เราขับไปก็ไม่ work ครับ มองไม่เห็น สุดท้ายต้องยอม ปล่อยให้ฝุ่นเข้าตาไป
ฮะ ปล่อยให้เขาไปก่อนแล้วกัน เกือบล้มนะเมื่อกี้ เร่งข้ามไปปุ๊บเจอ ทรายอ่ะเจอดินอ่ะ ไปค่อยๆไป ต้องมองพื้นดีๆพื้นมันแบบ มันคือดินแบบดินผงๆ กัน ฝุ่นกันลืมลืมลืมอ๋อเป็นซะอย่างนี้ โอ้ย
พอขี่มาถึงจุดนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่ให้เลือกนะ ระหว่างเราจะไปทางเส้น 22 หรือเส้น 18 ถ้าเรา ตรงไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเส้น 22 กิโล ทางขวาก็เป็นเส้น 18
สรุปเราขึ้นมาทาง 18 โลนะครับ
ด้วยความเข้าใจในตอนนั้น มีคนแนะนำว่าเส้น 22 เนี่ย ทางจะไม่ค่อยชัน ผมกลัวทางชันเนาะ ผมเป็นคนขี่ทางชันไม่ค่อยเก่ง ผมเลยคิดว่าผมจะไปเส้น 22 แต่ไม่รู้จับพลัดจับผลูไง ให้เพื่อนเวฟนำ อยู่ๆเพื่อนก็พาซัดขึ้นมา ทาง 18 เฉยเลย <laughs>
เอาขาลงเอาขาลง ประคองรถประคองรถ อ๋อโอเค โอ้โหมาก ยังอยู่เกียร์หนึ่งอยู่ยังอยู่เกียร์หนึ่งอยู่ยังอยู่ ตรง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  ลองดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ถึงจุดข้ามน้ำนะครับ
HRV
แต่ตอนนี้เขามีจุดให้อ้อมด้วยนะ
สวัสดีครับ
เราไม่ต้องข้ามน้ำก็ได้
HRV
แต่รถผมใหญ่ไป
ไปไหมเอ่ย
ผมเลยต้องข้ามน้ำ ไม่สามารถข้ามแบบเวฟได้ เดี๋ยวเวฟจะข้ามไปอีกทางหนึ่ง
เอาแล้วต้น ต้น นี่มันข้ามน้ำ นู่นนู่นนู่นต้นถ้าต้นไม่อยากข้ามต้นเป็นอ้อมนู่น แต่ไปไม่ได้วะ
ก็แน่นอนครับให้แฟนลงเดินข้ามน้ำเอา
ผม
เราน่าจะให้นางสอนพร้อมกับเราไปด้วย
ตรงนั้นมันแคบอ่ะไม่กล้าไปอ่ะ
ไม่น่ารอดครับ น่าจะล้มอยู่ ทั้งขึ้นนะเพราะว่ามันลื่นมาก
หนูข้ามไปก่อนปะ ฮะเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายตอนขึ้นกันแหละ ตอนนี้เท้าแบบแฉะมาก ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลี้ยงนะฮะเลี้ยง
ไม่แนะนำให้ขี่แบบนี้นะครับ เพราะว่า พอเราไปใกล้รถมากไป
ยอมรับว่าทางไม่มีความฝุ่นเยอะ
รถหยุดแล้วเราไม่สามารถหยุดแบบรถได้ เราชะลอแบบรถไม่ได้ด้วย ควรจะเว้นระยะห่างให้มากกว่านี้ แต่ว่าผมพลาด ผม ไม่ค่อยมีประสบการณ์
ตรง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 
<laughs> ก็เลยขี่ตามความรู้สึกไป แต่จริงๆ ไม่ควรทำอย่างนี้เลย
เดี๋ยวพี่ขอลองก่อน ไม่ทันแล้วฝ้ายยืนยืนยืน ยืน ยืนไปก่อน
การยืนขึ้นมันจะทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยขึ้นครับ เพราะว่า
เราต้องจอดให้รถมันไปก่อน
น้ำหนักคนทั้งสองคนมันจะไปกดล้อหน้ามากขึ้น
ยืน
โอกาสที่มันจะล้มหรือว่า ยกล้อมันจะน้อยลงครับ
เดี๋ยวพี่จะพยายามหาจุดที่มันไม่มีนี่อยู่โน้มหน่อยโน้มหน่อย มันเรียบๆอยู่จอดแล้วปล่อยให้รถไปก่อน ไม่งั้นหยุดไม่ได้ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ไม่พี่จงใจดับเครื่องให้รถเขาไปไกลๆเวลารถชะลอ เราไปไม่รอด เตรียมตัวนะ โน้มหน้าโน้มหน้าก็ได้ โคลนซุปเปอร์ดินโคลน มันจะมีเมื่อกี้แหละที่โหดจริง ตรงนี้ก็อาจจะโหดนะ ทางทั้งพังทั้งชัน ทาง18 โลนะครับเราขึ้นทาง โอ้โห ก็ต้องอย่างนี้แล้ววะโน้ม แต่ก็น่าเห็นใจนะพอขับไปเยอะๆอย่างเงี้ยฝุ่นมันก็จะเข้าบ้าน คน ขอไปก่อนได้วันนี้อยากไปก่อน ถ้านำไปมันก็จะไม่นี่ เตรียมตัวเตรียมตัว
จุดนี้เป็นจุดที่ตัดสินใจพลาดอีกครั้งนะครับ เพราะว่า เราคิดว่าเราผ่านรถคันนี้แล้วขึ้นไปข้างบนมันน่าจะมีระยะในการไปต่อ แต่จริงๆแล้วรถคันหน้าครับที่ควันขึ้น รถเขาไปช้าๆ แล้วเราต้องไปชะลอต่อเขา อันตรายมากเลย
เกียร์หนึ่งดีกว่า มองไม่เห็นว่ะ ไฟมา เราเปิดไฟก่อน ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ต้อง ค่อยๆขึ้น พี่ต้องลุ้นขึ้นอย่างเดียวแล้ว
จุดที่ผมขี่เป็นจุดที่ ถ้าเข้าไปดูใน TikTok นะ คนจะมาล้มจุดเนี้ยต้องเยอะนะ เพราะว่าเป็นจุดที่ชันหักศอกแล้วก็มีฝุ่นอยู่เยอะ พื้นลื่นด้วย ใจเสียครับ <laughs> รอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีมากนะ เพราะว่า ตอนในระหว่างจังหวะที่เกิดเหตุการณ์เมื่อกี้นะผมคิดว่าผมต้องแน่ๆนะแต่ผมก็ บิดคันเร่งมาก่อน ก็ไม่ได้ถอดใจเบรกหรือว่าหยุดรถ
พี่ปิดไม่ได้แล้วพี่ต้องเปิดอย่างเดียว น่าจะชันว่ะ เดี๋ยวพี่ไปจุดตรงนี้ ไม่ ยังได้อยู่ เดี๋ยวรอรถมาก่อนค่อย
หยุดรถ ปล่อยให้รถคันหน้าไปก่อน พอพวกฝุ่นที่ลอยอยู่ บนอากาศครับ มันดับลงแล้วเราค่อยไปต่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นฝุ่นไกลๆก็เราจะเลือกที่จะหยุดเลย เราไม่อยากพลาดครับ
โอ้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  เดี๋ยวพี่เบรกรอตรงนี้ให้ฝุ่นมันหายก่อน เพราะว่าถ้าเป็นทรงเนี้ยแสดงว่า รถมันเพิ่งไป พยายามถ้ามันมีอาการเซเซพยายามเอาขาลงนี้ไว้ มันจะช่วย balance ให้น้ำหนักลงล่าง เราตามจริงอะเราตามแป๊บแป๊บเดียวถึงรถแล้ว เร็วมาก แล้วออกแล้ว ของจริง มองมันเหมือนชันนะแต่พอมาถึงก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ ฟังกันเผื่อมีคนสวน รถสวนจะทำยังไงวะเนี่ยงง มีทาง22 โล เกียร์หนึ่งเอาขาหน้าปึ๊บ ช่วยกัน balance รถไว้ ให้มันไม่เอียงซ้ายเอียงขวา
Footage ต่อจากนี้ผมก็ไม่รู้จะพากย์อะไรนะผม หลักๆแล้วมันก็ วนไปวนมานะแต่อยากให้เห็นเส้นทางสำหรับ ใครที่อยากจะ เดินทางไปกอเซโลจะได้รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวประมาณไหน มันจะมี ความยากลำบากประมาณไหนให้เราประเมินก่อนให้เราเตรียมใจก่อนจะไปเพราะว่าโอกาสที่ จะเกิดอุบัติเหตุหรือว่า ความพลาดอะไรเงี้ยครับมันคงจะมีอย่างแน่นอนทริปนี้ผมจริงๆขาลงอะผมล้มด้วยแต่ขาขึ้นในวิดีโอเนี้ยผมไม่ล้มเนาะ ส่วนเรื่องเวลานะครับ ขึ้นตอน2โมงประมาณ50เนาะบ่าย2โมง50ไปถึงผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ เกือบ5โมง4เกือบ5โมงประมาณ เพราะว่าเราไม่ได้ขับเร็วเราขับไปแล้วเราก็มีจังหวะจอดรอรถ ไปเรื่อยๆแล้วความเร็วก็ตามหน้าปัดเรือนไมล์ที่เห็นนะครับอยู่ประมาณ10 20 30แต่ก็ไม่เคยเกิน30อยู่ประมาณนี้ ระหว่างนี้พูดเรื่องการเตรียมตัวดีกว่า ผมเตรียมตัวยังไง ผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ ก็เปลี่ยนกรองอากาศ ไล่น้ำมันเบรกใหม่ ทำทุกอย่างครับที่พอจะทำได้ขั้นพื้นฐานก่อน แล้วสิ่งที่พกมาสำหรับการ ในครั้งนี้ก็คืออาจจะเป็น
เขาอะไรสักอย่าง
ที่ผมอัตโนมัติอะ ที่มันเป็นแบตเตอรี่เนาะ รับมาเครื่องหนึ่ง แล้วก็จะมี ที่ฉีดโซ่ผมเอามาเตรียมไว้ เพราะว่าอย่างเงี้ยเราขึ้นผ่าน
balance หน่อยดิ
ดินผ่านฝุ่นเนาะ มันจะเกาะเข้าไปที่โซ่ เวลา ขี่ไปมันจะมีเสียงค่อนข้างดัง ก็ฉีดตอนลงอีกรอบหนึ่ง ฉีดอัดทั้งๆที่มันยังมีฝุ่นนะครับ มันก็จะช่วยได้หน่อยนึง
ขากลับ
แล้วก็แนะนำนะครับให้ปล่อยลมยางให้
ไม่
นิ่มลง จะได้ช่วยยึดเกาะถนนได้มากขึ้น เวลาเราดิน
ขากลับเหนื่อยๆเราแวะห้องพักก่อนไหม
ส่วนต้องลดประมาณไหนผมไม่แน่ น่าจะประมาณ 30-40% มั้งที่ผมปล่อย
เข้าก่อน
พอขึ้นลงจากกอเซโลเสร็จลงไปถนนดำก็ค่อยไปใช้ปั๊มลมครับ เติมกลับไปค่ามาตรฐานเดิม
สารคาม ทำไมทางจึงโหดร้ายมันเป็นทางทรายอ่ะ อาจจะหลอกกู <laughs> เหมือนกับ คนที่ไปอ่ะ เดินทางชันอีกแป๊บนึงถึงแล้วอีกแป๊บนึงถึงแล้วแบบนี้เลย จำผิด ชัน ชันจริง มึงพูดมาทุกคลิปมึงมาทุกคลิป <laughs> น่ารัก หนูจะปล่อยให้พี่ไปคนเดียวเลย หนูก็ดีใจนะที่พี่ชวนหนูมาแต่ว่าหนูมาดีกว่าถ้าพี่ไม่ชวนหนูมาหนูจะรู้สึกแย่กว่าแล้วก็มาก็ถ้าครั้งหน้าถ้าพี่จะมา หนูจะให้พี่ไปคนเดียว ไปกับคุณเพื่อนๆเลย เนี่ยสุดท้ายก็มากับกูเพื่อมาพูดคำเดิมนี่มันชีวิตติดลูปนะว่า เตรียมตัวตรงนี้ยาก โอ้ยยากจริง ยื่น นั่นนะ ดึงตัวพี่ได้เลยนะถ้าอยากจะยืน ขอให้เร็วมันยังปลอดภัย เจ็บหู เดี๋ยวแบตกูหมด แค่นี้ก็จะตายแล้ว
แปลกใจอยู่อย่างว่าเหมือน ถนนมันโดนฝนตกเนาะแต่จริงๆมันไม่ใช่หน้าฝนนะผมไปหน้าหนาว แปลกใจอยู่ ก็ ขี่มาก็ดีใจนะเพราะว่าเจอพี่ๆรถยนต์เนาะเขาก็พยายาม
โอ้ครับ
หลบให้เราตลอดเลย
ใช่ใช่ถ้าเขารู้เขาจะเข้าใจว่าเดี๋ยวเจอฝุ่น โอเค ลองไหนดีวะลองกลางแล้วกันจะหนีซ้ายก็ได้จะหนีขวาก็ได้ ปั๊บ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 เบรกยกเบรกยกเบรกยกนะจ๊ะเบรกยก ของแท้ เบรกมีเสียงแล้วงงมากของแท้มีเสียงได้ไงวะ เพิ่งเปลี่ยน <laughs> ทางหัก ไม่น่าตามกูไม่น่าตามกูไม่น่าตาม เดี๋ยวพี่จะหาจังหวะชูดหนีรถ จะหลุมจะหลุม ไม่ โอ้ยไปยังไงวะเนี่ย ขาเริ่มเจ็บแล้ว
มาพร้อมกันนะครับแต่ว่าหลังจากข้ามน้ำไปก็ เวปีศาจทิ้งผมไปนานเลย มาเจอกันอีกทีหนึ่งก็ตอนจะถึง ยอดแล้ว
เขาคล่องแคล่วเรื่องลายนะฮะ หนักแน่นในเรื่องลาย ของเส้นทาง ไม่ธรรมดาอย่างแรงนี้ ไม่ธรรมดานี้ไม่ธรรมดานี้ เอาไปทางไหนวะ เอา ใช่เหรอนี่ บ่าวไปไหนนี่ โทษ น่าจะใช่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ม่อนฟ้ากอเซโลโอ้โหจะถึงแล้วฮะจุดชมวิวกอเซโลอยู่ไสฮะ18 โล ดีใจจังเลยเราขึ้นมาถึงแล้ว เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะไปหน่อยนึง จุดชมวิว ถึงแล้วจุดชมวิวกอเซโล ไหนวะ อันนี้จุดชมวิวอ๋อนี่ไง น่าจะเต็มแล้วปะ ตรงนี้รู้สึกว่าเหลือน้อยละ ไม่มีที่แล้วนะ ตรงนี้เหรอ ไม่เป็นไรไปดูก่อนไปดูก่อน เออ ลองช่วยไปถามหน่อย
ดีใจครับที่มาถึงที่นี้ได้ แล้วก็ดีใจด้วยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางเนาะ ทั้งที่เราก็ผิดพลาดหลายอย่าง ที่นี่เป็นที่ที่ผมอยากมา3 ปีละ มาถึงก็ แฮปปี้ครับ วางแผนมาก็ นานระดับหนึ่ง เตรียมตัวก็ ประมาณหนึ่ง จริงๆรถมีปี3ใบนะ แต่ก็เลือกที่จะไม่เอามาทั้งหมดเลย มัดของมาไล่เบาเพื่อให้มาให้ถึง มีบางคนบอกว่าการมากอเซโลคือการพิสูจน์ตัวเองมาพิชิต จริงๆสำหรับผมแล้วนะ สำหรับผมคนเดียวนะ ผมไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลย ผมแค่อยากมาดูทะเลหมอกที่นี่ มาดูด้วยตาของตัวเอง ซึ่งทางมันเป็นแบบเนี้ย
ไม่ตรงนี้ก็ได้มาดูใคร
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องมานะครับ